เรากำลังจะขึ้นเรือคามฝากเพื่อกลับไปอีกอยังฝักงนึ้งทุกคน ทำวันถามได้ทดลองแค่ตูงแี็บหลอแค่ตู้หรอฝั่งตรันี้จะเขาเรียกว่าแบงก์รูทุกคนเป็นอีฝังทางด้านหนึ่งของซิดนีย์เนาะที่เขาทำใหม่ก็ท,ทำมานานล้วแต่เป็นทางด้านใหม่ที่เฉยคนเยอะเลยวันนี้มาดูกเนกนเป็นประมาณนี้เนาะสวยด้วย Well, I I think, it's way. Yeah. They make yeah. I think they make good uh, The tea on this side? Yeah, in the today. fun. Everything green, let's see the tea is

Hope not playing. Please. <laughs> say now when she wants toy, she says, Mommy, eat. Time to like a kip kip and then she says, mommy. And then I say, No, not say eat, Please. And then she says, Please. Same. I mean, like, a not one, you to say, like a fishy one. And then she thinks, she thinks, I tell her to say, Please. what Both sways. Wow quá tuyệt đấy, water, leaning xe, xe water xe water.

Yeah, what your name? Um the

ตัา <Okay. S 2> ไหนจะเป็นช็อกโกแลตไปต่อไป w ไ stayed o v เ r but where we s t a y ทานอาหารเย็นเสร็จแล้วพกเราก็มาเดินกันต่อทุกคนสิกนียไนท์ไทมก็ <Okay. S 1> จะเป็นประมาณนี้เนาะ I never see. <laughs> no, not family but see, see something different, I never see. Three. Three. What are they doing here? you doing? No, What are What you What

Hey, What are you doing? What do, are to get in there? they are

The little girl all excited. She will be exciting, then go out. She like it. Remember the time from up here, the fireworks all that? ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงแรมกันแล้วทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ที่พาทุกคนมาเที่ยวในตัวเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียในตอนเย็นๆก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนเนาะที่วันนี้พาทุกคนมาก็คือพาทุกคนมาดูวิวบรรยากาศรอบๆของดารลิงฮาป้าแล้วก็คิดว่าจะพาเด็กๆมาเที่ยวที่ลูน่าพารคเนาะซึ่งเป็นของเล่นเด็กอะไรประมาณเนี้ย แลวบังเอิญว่าวันนี้เขาปิดสี่โมงเราไม่รู้เวลาเขาเปิดเขาปิดก็เลยมาวันนี้ก็เลยไม่ได้เล่นเลยวันนี้แล้วก็เลยหลังจากนั้นก็เลยพาเด็กๆพวกเราก็พากันไปทานอาหารเย็นกันแล้วก็กลับมาที่ห้องกันนี่แหละคะ่ะทุกคนก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนเนาะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวนะิดีโอหน้าบายบาย